สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจสถานการณ์ที่เอ่อกำลังร้อนแรงอยู่เลย บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
ครับผม
ซึ่งมีความตึงเครียดเกิดขึ้น แล้วก็มีคำถามสำคัญเกี่ยวกับเอิ่มการจะเปิดหรือปิดด่านพรมแดน ที่มันส่งผลกระทบในหลายมิติมากๆเลยนะคะ
ครับ เรามีข้อมูลหลากหลายมุมมองมากเลยครับวันนี้ ทั้งท่าทีล่าสุดของนายกรัฐมนตรี คุณอนุทินชาญวีรกูล ข้อกังวลด้านเศรษฐกิจจากนักวิชาการอย่างอาจารย์พวงทองภวัคพันธ์
ค่ะ
แล้วก็มีมุมมองด้านความมั่นคงที่เอ่อค่อนข้างเข้มข้น จากอดีตนายทหารพลโทกนกเนตรคเวสนะ แล้วก็มีการวิเคราะห์เปรียบเทียบจากดรศรีสมภพจิตร์ภิรมย์ศรีด้วยครับ
อือหือ ครบเลยนะคะเนี่ย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการกลั่นกรองความคิดเห็นที่อาจจะแตกต่างกันเหล่านี้ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นว่า ปัญหานี้มันมีมิติอะไรที่เราต้องพิจารณาบ้าง ทั้งความมั่นคง เศรษฐกิจ แล้วก็แนวทางทูตด้วย
ครับผม
ลองมาลงลึกในแต่ละมุมมองกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ท่าทีของผู้นำรัฐบาลก่อน ท่านนายกอนุทินว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าดูจากที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ คือจุดยืนหลักๆ เลยเนี่ย คือยังไม่รีบร้อนเปิดด่านครับผม
อ๋อ ยังไม่รีบเปิด
ท่านเน้นว่าต้องฟังเสียงประชาชนในพื้นที่ก่อน อันนี้สำคัญอันดับแรกเลย แล้วก็กระบวนการเปิดด่านเนี่ย มันมีรายละเอียดเยอะ ต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจนมากๆ เพื่อรับประกันความปลอดภัยของคนไทยเราครับ
ความปลอดภัยนี่คือธงนำเลยว่างั้นเถอะนะคะ มีการยกตัวอย่างไหมคะว่าต้องปลอดภัยระดับไหน
ท่านพูดชัดเจนเลยครับว่า ต้องไม่มีการยิงกัน ต้องไม่มีอาวุธมาจ่อ ซึ่งก็สะท้อนเออความกังวลถึงสถานการณ์ที่อาจจะยังเปราะบางอยู่
อืม ค่ะ
แต่ท่านก็ยอมรับนะครับว่าเรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลาในการพูดคุย ไม่ใช่ว่าจะทำได้ปุ๊บปั๊บทันที
แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนท่านไม่ได้ปิดประตูเรื่องการเจรจาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณอนุทินมองว่ายังไงยังไงก็ต้องไปถึงจุดนั้นในวันหนึ่งแหละ เพราะเราเป็นเพื่อนบ้านกัน จะมาขัดแย้งกันตลอดไปมันก็ไม่ได้
ค่ะ
ต้องใช้การทูตเข้ามาช่วย ท่านย้ำว่าการไปพบปะพูดคุยกับผู้นำกัมพูชาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมเขานะครับ
อืม
แต่การเป็นการไปสื่อสารให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ลดความหวาดระแวงอะไรทำนองนั้นครับ
มีประโยคนึงที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากเลยที่ท่านยืนยันหลักการสำคัญว่า ผมเป็นนายกประเทศไทยไม่ใช่ประเทศอื่น อันนี้ตีความได้ว่ายังไงคะ
โอ้ อันนี้เป็นการตอกย้ำจุดยืนที่หนักแน่นมากๆครับว่า ในการดำเนินการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผลประโยชน์ของไทยแล้วก็คนไทยต้องมาก่อน
ค่ะ
จะไม่ยอมเสียเปรียบ ไม่เสียดินแดน แล้วก็ต้องไม่ทำให้คนไทยตกอยู่ในอันตราย เป็นเหมือนการส่งสัญญาณว่า โอเค แม้จะเปิดรับการเจรจานะ แต่ก็มีกรอบที่ชัดเจนในการรักษาผลประโยชน์ชาติของเรา
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการวางกรอบการทำงานที่ชัดเจนของรัฐบาลนะคะ ทีนี้พอรัฐบาลเน้นความปลอดภัย เน้นกระบวนการที่รอบคอบ มันก็อาจจะส่งผลกระทบอีกด้านหนึ่งทันทีเลย ก็คือเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งอาจารย์พวงทองภวกรพันธ์มีความเห็นในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อาจารย์พวงทองจากรัฐศาสตร์จุฬานะครับ ท่านชี้ให้เห็นผลกระทบของการปิดด่าน ที่อาจจะลึกกว่าแค่เรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปที่เราคิดกัน
ค่ะ สนใจค่ะ มันกระทบส่วนไหนเป็นพิเศษคะ
อาจารย์พวงทองท่านเน้นไปที่ชิ้นส่วนอุตสาหกรรมครับ คือปัจจุบันเนี่ยมันมีรูปแบบการผลิตที่ซับซ้อนที่เราเรียกว่าห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ supply chain
ซึ่งชิ้นส่วนต่างๆ เนี่ยมันอาจจะผลิตในประเทศหนึ่ง แล้วก็ส่งไปประกอบในอีกประเทศหนึ่ง การปิดด่านมันทำให้กระบวนการนี้มันสะดุดลง หรือที่เรียกว่า supply chain disruption นั่นแหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วมันเชื่อมโยงกับนโยบายที่ไทยเคยพยายามผลักดันด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเคยได้ยิน
ใช่เลยครับ มันกระทบโดยตรงกับนโยบาย Thailand Plus Plus One ที่รัฐบาลก่อนๆ พยายามส่งเสริมมากๆ
ค่ะ
คือการชวนนักลงทุนต่างชาติ มาตั้งฐานผลิตสินค้าเทคโนโลยีสูงในไทย แล้วก็ให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเวียดนามเนี่ยผลิตชิ้นส่วนที่ใช้แรงงานเข้มข้นกว่า ค่าแรงถูกกว่า แล้วส่งกลับมาประกอบในไทย
อือหือ
การปิดด่านมันก็ทำให้โมเดลนี้แบบว่าพังลงไปเลยครับ
แปลว่าบริษัทที่เขาลงทุนตามนโยบายนี้ไปแล้ว โดยเฉพาะบริษัทญี่ปุ่นที่อาจารย์พวงทองอ้างถึงก็เดือดร้อนโดยตรงเลยสิคะเนี่ย
แน่นอนครับ มันกระทบแผนธุรกิจเขาเต็มๆเลย แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ มันอาจจะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของประเทศไทยในระยะยาวด้วย
อ๋อ ค่ะ
ในฐานะฐานการผลิตที่มั่นคงนะครับ ถ้า supply chain มันติดติดดับดับๆ แบบนี้บ่อยๆ เนี่ย นักลงทุนเขาก็อาจจะลังเลที่จะขยายการลงทุน หรืออาจจะย้ายฐานไปที่อื่นที่มันแน่นอนกว่านี้ครับ
อืม เป็นมุมมองที่ชี้ให้เห็นต้นทุนทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนมาก ๆ ของการปิดด่านนะคะ แต่แน่นอนว่าก็ต้องมีอีกเสียงหนึ่งที่ดังไม่แพ้กันเลย คือเสียงจากฝั่งความมั่นคง ซึ่งพลโทกนกเนตรคาเวสนะ อดีตรองแม่ทัพภาคที่สองท่านออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียว
เข้มข้นมากครับผมพลโทกนกท่านตอบโต้อาจารย์พวงทองค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยทีเดียวครับ มีการตั้งคำถามถึงความเข้าใจในสถานการณ์จริงบริเวณชายแดนด้วย ประมาณว่าเคยไปอยู่ชายแดนไหม
โอ้ แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ เพื่อจะบอกว่าสถานการณ์มันซับซ้อนแล้วก็อันตรายกว่าที่คิดเยอะนะครับ
ท่านเน้นย้ำเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ ในมุมของท่าน
ท่านเน้นเรื่องการเสียสละของทหารครับ พูดถึงความยากลำบาก การเสี่ยงชีวิต เลือดเนื้อ เพื่อปกป้องอธิปไตย ปกป้องผืนแผ่นดิน
ค่ะ
ท่านยกตัวอย่างการเคลียร์พื้นที่ทวงคืนดินแดนอย่างภูมะเขือ แล้วก็มีการเปรียบเทียบชีวิตทหารชายแดนที่ลำบาก กับเอ่อชีวิตอาจารย์ในเมืองที่ท่านมองว่าสะดวกสบายกว่า มีประโยคเด็ดเลย นั่งห้องแอร์สอนห้องแอร์นอนห้องแอร์
อือหือ ชัดเจนมาก
ครับ เพื่อจะบอกว่าเรื่องความมั่นคงมันไม่ใช่เรื่องพูดกันง่าย ๆ แต่มันแลกมาด้วยชีวิตจริง
แล้วแก่นหลักของมุมมองนี้คืออะไรคะ
ๆ คือความมั่นคงต้องมาก่อนเศรษฐกิจครับ
ค่ะ
ท่านตั้งคำถามเชิงหลักการเลยว่า เศรษฐกิจจะดีไปทำไม ถ้าเราไม่มีบ้านอยู่
อืม
ซึ่งก็สะท้อนแนวคิดที่ให้ความสำคัญสูงสุดกับการปกป้องอธิปไตย เหนือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในระยะสั้นไปเลยครับ
แล้วการปิดด่านในมุมมองของท่านเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องป้องกันเหตุปะทะอย่างเดียว แต่เป็นยุทธศาสตร์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ท่านมองว่าการปิดด่านเป็นการกดดันกัมพูชาทางเศรษฐกิจทำให้เขาอ่อนแอลง เป็นการตัดแขนตัดขาเขมร โดยที่เราไม่ต้องใช้กำลังทหารเข้าปะทะโดยตรง
ค่ะ
แล้วท่านก็เชื่อว่าถ้าเราใจอ่อนเปิดด่านเร็วเกินไปเนี่ย กัมพูชาก็จะกลับมาเข้มแข็ง แล้วก็อาจจะกลับมาสร้างปัญหาความมั่นคงอีก เป็นวัฏจักรที่ไม่จบไม่สิ้นครับ
โอ้ฟังดูเป็นการมองเกมที่เน้นการควบคุมกดดันแบบเต็มที่เลยนะคะ แล้วมีข้อเสนอที่ไปไกลกว่าแค่ปิดด่านไหมคะ
มีครับ แล้วก็เป็นข้อเสนอที่แบบว่าแข็งกร้าวมาก
ยังไงคะ
ท่านบอกว่าแค่ปิดด่านอาจจะไม่พอ ต้องเล่นไม้แข็งกว่านั้น คือตัดน้ำ ตัดไฟ ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ฮะ จริงเหรอคะ
ครับ และที่สำคัญคือหยุดขายเชื้อเพลิง โดยเฉพาะน้ำมันให้กับกัมพูชาอย่างเด็ดขาดไปเลย
หยุดขายน้ำมันนี่กระทบหนักเลยสิคะ โดยเฉพาะกับฝ่ายทหารของเขา
ถูกต้องครับ ท่านเจาะจงเลยว่าเพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวของยานยนต์ทางทหาร อย่างเช่น รถยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งพวกนี้ต้องใช้น้ำมันเยอะมาก
อ๋อค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำมันก็เคลื่อนไหวลำบาก ประสิทธิภาพในการคุกคามเราก็จะลดลงไปเยอะเลยครับ
โห มาตรการนี้แรงจริง ๆ แล้วเรื่องกลไกการพูดคุยเดิมๆล่ะคะ พวกคณะกรรมการชายแดนต่างๆ ท่านมองว่ายังไง
ท่านเสนอให้ยกเลิกไปเลยครับ การประชุมคณะกรรมการชายแดนในระดับต่างๆ ทั้ง เจ บี ซี จี บี ซี อาร์ บี ซี
ยกเลิกเลยเหรอคะ ทำไมคะ
ท่านให้เหตุผลว่าการประชุมพวกนี้มันเป็นการคุยระดับเจ้าหน้าที่ มันไม่ได้นำไปสู่การตัดสินใจที่แท้จริงหรอกครับ เพราะอำนาจสุดท้ายจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ผู้นำสูงสุดของทั้งสองประเทศเท่านั้น ท่านถึงกับระบุชื่อผู้นำกัมพูชาในตอนนั้นเลยนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือมองว่ากลไกระดับล่างมันเสียเวลาไม่ได้ผลจริง แล้วทางออกที่ท่านเสนอคืออะไรคะ ถ้าไม่ใช้กลไกเดิมแล้ว
ทางออกที่ท่านเห็นก็คือต้องให้ผู้นำระดับสูงสุดคือนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยแหละครับ ไปเจรจาโดยตรงกับผู้นำสูงสุดของกัมพูชา
อ๋อ ให้ผู้นำคุยกัน
แต่มีแต่ครับ คือก่อนจะไปเจรจาเนี่ยต้องใช้มาตรการกดดันที่เข้มข้นมากๆ ที่ว่ามาทั้งหมดนั่นนะครับ
อ๋อ พวกปิดด่านตัดน้ำตัดไฟ
ใช่ครับ ปิดด่าน ตัดน้ำ ตัดไฟ ตัดเน็ต หยุดขายน้ำมันให้หมดเลย เพื่อสร้างอำนาจต่อรองขั้นสูงสุดก่อน
ค่ะ
พอเขาลำบากมากๆแล้ว เราค่อยไปคุยบนโต๊ะเจรจา เราจะได้อยู่ในจุดที่ได้เปรียบสามารถกำหนดเงื่อนไขที่เราต้องการได้ครับผม
เป็นยุทธศาสตร์ บีบก่อนคุย เพื่อให้ได้เปรียบสูงสุดในการเจรจา แล้วมีใครเห็นด้วยกับแนวทางนี้อีกไหมคะ
ท่านอ้างว่ามีอดีตนายทหารระดับสูงอีกหลายท่านเลยครับ เช่นพลตำรวจมนัสคงแต้นพลตำรวจรังสีกิติยานทรัพย์พลตำรวจวันชนะสวัสดี ก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันนี้
อืม
คือต้องทำให้กัมพูชาเดือดร้อนลำบากก่อน แล้วค่อยใช้การเจรจาเป็นเครื่องมือให้เขาถอนทหาร หรือยอมตามข้อเรียกร้องของเราครับ
ชัดเจนมากค่ะ เป็นมุมมองที่สะท้อนความคิดของฝ่ายความมั่นคง ที่เน้นความเด็ดขาด การสร้างอำนาจต่อรอง แล้วก็มองว่าการผ่อนปรนโดยไม่มีหลักประกันที่แข็งแรงเนี่ยอาจนำไปสู่ปัญหาซ้ำเดิมได้ ทีนี้เรามีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากจากนักวิชาการอีกท่าน คือดรศรีสมภพจิตรภิรมย์ศรีจากมอปัตตานี ซึ่งปกติท่านจะเชี่ยวชาญปัญหาชายแดนภาคใต้ ท่านให้มุมมองเปรียบเทียบและเรื่องกระบวนการแก้ปัญหาไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ดรศรีสมภพท่านช่วยให้เราเห็นภาพความแตกต่างของปัญหานี้ได้ดีเลยครับ โดยเปรียบเทียบความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา กับปัญหาใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งท่านคลุกคลีอยู่เป็นประจำ
มันต่างกันยังไงคะ ในมุมของดรศรีสมภพ
ท่านอธิบายว่าปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ย โดยพื้นฐานมันเป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐ หรือ interstate conflict
ค่ะ
มันอาจจะรุนแรงกว่าในแง่ของการปะทะกันด้วยอาวุธหนัก มีลักษณะเป็นสงครามขนาดใหญ่ได้ ผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างก็ชัดเจน เช่น การต้องอพยพหนีภัยสงคราม
อืม
แต่ในทางกลับกันข้อดีถ้าจะเรียกอย่างนั้นนะครับ คือปัญหาระหว่างรัฐแบบนี้มันสามารถคลี่คลายได้เร็วกว่า ถ้าหากว่าผู้นำสูงสุดของทั้งสองประเทศ สามารถตกลงกันได้สำเร็จ
แล้วส่วนปัญหาชายแดนใต้ล่ะคะ
อันนั้นเป็นความขัดแย้งภายในรัฐ หรือ internal conflict ครับ มันมีความซับซ้อนกว่ามากเพราะมีมิติเรื่องชาติพันธุ์ ศาสนา ประวัติศาสตร์ ความรู้สึกบาดหมางที่สั่งสมมานานเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะไปหมด
อืม ค่ะ
การก่อเหตุอาจจะไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบ แต่เป็นลักษณะการก่อความไม่สงบความรุนแรง อาจจะดูไม่เท่าสงครามก็จริง แต่ปัญหามันซึมลึก แก้ไขยาก แล้วก็ต้องใช้เวลายาวนานกว่ามากในการสร้างความเข้าใจและหาทางออกร่วมกันครับ
น่าสนใจมากค่ะที่เปรียบเทียบแบบนี้ แล้วมีจุดไหนที่ดรศรีสมภพเห็นตรงกับมุมมองอื่น ๆ ที่เราคุยกันมาไหมคะ โดยเฉพาะกับพลเลโทกนกที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วกันเลย
มีครับ และเป็นจุดที่สำคัญมาก ๆ ด้วย คือดรศรีสมภพเห็นพ้องกับพลเลโทกนก ในประเด็นที่ว่าหัวใจสำคัญของการแก้ปัญหาอยู่ที่การพูดคุยเจรจาระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล
เอาเหรอคะ
ครับ หรือถ้าจะให้ชัดเจนยิ่งกว่านั้น คือการเจรจาโดยตรงระหว่างผู้นำที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดของทั้งสองประเทศนั่นเองครับ
โอ้โห น่าทึ่งนะคะ ทั้งฝ่ายความมั่นคงที่เน้นการกดดันสุดขั้วเลย กับนักวิชาการที่มองกระบวนการแก้ปัญหาความขัดแย้งภายในที่ซับซ้อน กลับมาลงเอยที่จุดเดียวกันคือ ต้องให้ผู้นำสูงสุดคุยกัน มันบอกอะไรเราคะเนี่ย
มันบอกเราว่าไม่ว่าจะมีแนวทางเบื้องต้นต่างกันยังไง คือจะกดดันก่อนหรือจะเน้นกระบวนการอะไรก็แล้วแต่ ทุกฝ่ายดูจะยอมรับว่ากลไกที่มีอยู่ในปัจจุบัน หรือการเจรจาผ่านระดับเจ้าหน้าที่ หรือคณะทำงานระดับรอง เช่น คณะทำงานของกองทัพเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะไม่มีอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้ายจริง ๆ ดรสิริสมภพชี้ว่านี่คืออุปสรรคสำคัญเลย ที่ทำให้การแก้ปัญหาไม่คืบหน้าเท่าที่ควร เพราะอำนาจที่แท้จริงมันรวมศูนย์อยู่ที่ผู้นำสูงสุดครับ
เพราะฉะนั้นข้อสรุปในมุมของดรศรีสมภพก็คือ ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาแม้จะดูรุนแรง แต่ก็มีโอกาสคลี่คลายได้เร็วกว่าปัญหาภายในอย่างชายแดนใต้ ถ้า และมีคำว่าถ้าตัวใหญ่ ๆ เลย คือถ้าผู้นำทั้งสองฝ่ายสามารถหาทางตกลงกันได้
ถูกต้องครับผม ซึ่งก็นำเรามาสู่การสังเคราะห์ภาพรวมทั้งหมดที่เราได้คุยกันมานะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีความตึงเครียดระหว่างสองแนวคิดหลักๆ ที่กำลังดึงกันอยู่
แนวคิดแรกก็คือฝั่งที่มองผ่านเลนเศรษฐกิจ ที่อยากเห็นการเปิดด่านเพื่อรักษาความต่อเนื่องของห่วงโซ่อุปทาน ไม่ให้นักลงทุนขาดความเชื่อมั่น โดยเฉพาะกลุ่มที่ลงทุนไปแล้วตามนโยบาย Thailand Plus Plus One ซึ่งการปิดด่านนี่กระทบเขาเต็มๆเลย
ครับ ส่วนอีกแนวคิดหนึ่งก็คือฝั่งที่มองผ่านเลนความมั่นคงและอธิปไตย ที่มองว่าการปิดด่าน หรือแม้กระทั่งใช้มาตรการที่แรงกว่านั้นเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จำเป็นในการกดดัน
อืม
เพื่อปกป้องชีวิตคนไทย รักษาดินแดน และก็ที่สำคัญคือ เพื่อสร้างแต้มต่อก่อนที่จะเข้าสู่โต๊ะเจรจาครับ
มันเป็นเหมือนภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสุดคลาสสิกเลยนะคะ ระหว่างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในปัจจุบัน กับความกังวลเรื่องความมั่นคงในระยะยาว หรืออาจจะเรียกว่าเป็นคำถามพื้นฐานในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยก็ได้ ว่าการพึ่งพากันทางเศรษฐกิจหรือ economic interdependence เนี่ย มันจะช่วยป้องกันความขัดแย้ง หรือกลับกลายเป็นการเปิดช่องให้เกิดการรุกรานในอนาคตกันแน่
เป็นการตีความที่น่าสนใจมากครับ แล้วภาวะที่ว่านี้มันกำลังเกิดขึ้นจริงบนชายแดนเราเลย
ค่ะ
และแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะดูเหมือนมีจุดยืนเรื่องการเปิดปิดด่านที่ต่างกันสุดขั้วเลย แต่เราก็เห็นจุดร่วมที่น่าประหลาดใจ อย่างที่เราคุยกันไปคือ การเห็นพ้องว่าทางออกสุดท้าย มันอยู่ที่การเจรจาโดยตรงของผู้นำสูงสุด
ใช่ค่ะ ดูเหมือนทุกคนจะยอมรับว่าการเผชิญหน้ากันตลอดไปมันไม่ใช่ทางออกแน่ ๆ และการเจรจาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คำถามใหญ่ที่ตามมาคือ แล้วจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร ด้วยเงื่อนไขแบบไหน ใครควรจะเป็นคนกำหนดทิศทางหลัก
ครับผม
จะใช้แรงกดดันแบบสุดขั้วก่อนคุยตามแนวทางของพลโทกนก หรือจะใช้แนวทางการทูตควบคู่ไปกับรักษาความปลอดภัยตามท่าทีของนายกอนุทิน หรือจะให้น้ำหนักกับผลกระทบทางเศรษฐกิจที่อาจารย์พงทองหยิบยกขึ้นมา
อืม มันไม่มีคำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะแต่ละแนวทางก็มีเหตุผลแล้วก็ผลกระทบที่แตกต่างกันไปจริงๆ การจะหาจุดสมดุลระหว่างความมั่นคง เศรษฐกิจ และการทูตเนี่ย เป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างยิ่งเลยสำหรับรัฐบาลและผู้กำหนดนโยบายครับ
นั่นสินะคะ ซึ่งก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามต่อยอดไปอีกว่า การสร้างสมดุลที่ว่าเนี่ย ระหว่างการใช้ยาแรงกดดันทางเศรษฐกิจ การดำเนินแนวทางการทูตที่อาจดูประนีประนอมหน่อย กับการรักษาความมั่นคงของชาติอย่างเข้มแข็ง เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งบริเวณชายแดนให้ได้ผลอย่างยั่งยืนเนี่ย มันควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร มันมีสูตรสำเร็จไหมคะ
หรืออาจจะต้องถามให้ลึกลงไปอีกนะครับว่า ในสถานการณ์ที่ผู้นำประเทศต้องเผชิญกับแรงกดดันและความคาดหวังที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วแบบเนี้ยจากทั้งกลุ่มที่เรียกร้องให้ปกป้องเศรษฐกิจ กับกลุ่มที่เรียกร้องให้ปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงแบบไม่ยอมถอยเลยเนี่ย
ค่ะ
ผู้นำจะบริหารจัดการความขัดแย้งภายในประเทศนี้ ควบคู่ไปกับการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างไร เพื่อนำไปสู่ทางออกที่ทุกฝ่ายพอจะยอมรับได้ และรักษาผลประโยชน์สูงสุดของชาติไว้ได้จริง
อือหือ
ๆ นี่คงเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องขบคิด และก็ติดตามหาคำตอบกันต่อไปนะครับ